สวัสดีพี่น้องทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้ช่องคุณชายมังงะของผมก็มีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์กันสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อเป็นการให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านได้รับชมคลิปกันอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้ทางช่องคุณชายมังงะของเรา ได้มีการเปิดระบบสมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะมีทั้งหมด สาม ระดับด้วยกัน แค่สมัครเพียงระดับแรกก็สามารถรับชมคลิปของช่องคุณชายมังงะได้ทุกคลิปแล้วครับ ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบห้า บาทเท่านั้นเองครับ สามารถชำระเงินได้ผ่านช่องทาง Shopee Pay PayPal True Money Wallet แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ยังไงก็ขอเชิญชวนให้เข้ามาเป็นครอบครัวคอมังงะของเรากันเยอะๆนะครับ
พอฉันได้ลองบุกเข้าไปตรงๆ ฉันก็ได้เข้าใจอะไรบางอย่าง ว่าต่อให้ฉันใช้วิธีเดิมไปเรื่อยๆ ก็ไม่ต่างอะไรจากการเอาไข่ไปทุบกับหิน มันก็ไม่ได้แย่อะไรนักหรอกนะ เพราะฉันมีไข่ใช้แบบไม่จำกัด แต่ฉันไม่อยากโดนบทลงโทษทุกครั้งที่ตายไปมากกว่า เพราะงั้นฉันต้องค่อยๆจัดการพวกมัน โดยการเข้าไปในดันเจียนของกิลเบสแล้วก็ไล่ตีไปทีละดันเจียน เอื้อเอื้อเอื้อหายใจไม่ออก ผมขอโทษ ขอโทษอย่างนั้นเหรอ แกขอโทษเรื่องอะไรล่ะ ไม่ ไม่รู้ ผมไม่รู้ครับ ถ้าแกไม่รู้ แล้วแกจะขอโทษทำซากอะไรวะ เฮ้อ เอื้อเอื้อเอออ่ะ นี่ เขียนมาให้หมดว่าดันเจียนไหนเป็นของกิลเบสบ้าง ถ้าแกยอมเขียนฉันก็จะไว้ชีวิตให้ ครับ เฮ้ย ฉันถามอะไรแกอย่างหนึ่งดิ ว่าพวกแกไม่โดนจับข้อหาฆ่าคนตายได้ยังไงกัน ถึงจะแอบทำก็เหอะนะ มันก็ยังเสี่ยงโดนจับได้อยู่ดีปะ หรือพวกแกจะจ่ายส่วยกันแน่ มะเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรมากนักหรอก แต่ส่วนหนึ่งคือกิลเบสจะเลือกดันเจียนที่ไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี อยู่ด้วย อ๋อ อย่างนั้นเองนะเหรอ ใช่ครับ นี่ครับ ผมจดทุกอย่างที่รู้ไว้ให้หมดแล้วครับ ไหนฉันดูซิ ดีมาก เอ๋ ถ้าอย่างนั้นฉันก็คงยังไม่ถูกจับได้สินะ คอยก่อนเถอะ ไอ้พวกชั่ว ไอ้ชั่วกว่าพวกแกน่ะกำลังจะไปหาแล้ว มอนสเตอร์หลุดออกจากกรง กิลด์ชื่อดังแห่งหนึ่งโดนโจมตี แทบไม่ได้ต่างกับดันเจี้ยนแตกเลยไม่ใช่เหรอ เผยความกังวลต่อสวัสดิภาพของประชาชน ทางกิลด์แถลง เราจับมอนสเตอร์มาเพื่อทำการวิจัยสำหรับมนุษยชาติ สภาพของกิลเบส หน้าต่างทุกบานแตกละเอียด กินบริเวณไปมากกว่าสองชั้น สำนักข่าว รายงาน แม่ง หืย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันต้องขุดข้ออ้างไม้ตายมาใช้ แค่เพื่อเคลียร์เรื่องไอ้โรคจิตตัวนึง Guild Master ครับ เกิดเรื่องใหญ่แล้วครับเพื่อ แกกล้าดียังไงถึงบุกเข้ามาโดยไม่ขออนุญาตฉัน ตอนนี้ฉันกำลังอารมณ์ไม่ดีอยู่นะ ขอโทษด้วยนะครับ แต่คือ หมอนั่น มันมาอีกแล้ว หมอนั่น ไอ้สันขวานที่ถล่ม dungeon เราน่ะเหรอ ครับ ถึงตอนนี้ก็โดนไปประมาณเจ็ดที่แล้วล่ะครับ ส่วนสมาชิกที่ตายไปก็ร้อยกว่าคนแล้วครับ หืย อะไรของแม่งวะ เรื่องยิ่งวุ่นๆอยู่ แถมส่งคนไปกี่คนก็ตายเรียบ บอกพวกมันว่าไม่ต้องสลับทีมแล้ว เข้า dungeon ไปให้หมด แล้วจัดเวรเฝ้ายามตลอดเวลา เข้าใจแล้วก็ออกไปซะ ครับผม ห้าวันก่อนคังฮยอนบุกเข้ามา แต่ศพของมันดันหายไป แล้วสองวันต่อมาไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาบุกถล่ม dungeon ของเรา ใช่แน่ๆ หลังจากที่ฉันนั่งคิดมาหลายวัน คำตอบก็ชัดเจน คังฮยอนต้องมีพรรคพวกอยู่แน่ ส่วนศพก็คงโดนเก็บไปด้วย skill อะไรบางอย่าง ข้อมูลยังมีไม่เพียงพอจะวางแผนรับมือได้ยังไงกัน ช่วยไม่ได้ ถึงไม่อยากจะขอร้องมันก็เถอะนะ ฮัลโหลครับ พี่ชายจองอึยฮยอน เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ฉันมีเรื่องให้นายช่วยน่ะ <laughs> ช่วยเจ้าของโคตรพ่อกิลเบสเนี่ยน่ะเหรอครับ อ๋อ เออว่ะ ได้ข่าวว่ากิลพี่ชายโดนเล่นยับเลยนี่นา หืย ถ้าช่วยพี่แล้วฉันจะได้อะไรล่ะ ฉันรวยกว่าพี่อยู่แล้วนะ พี่รู้ใช่ไหม ไม่คันไม้คันมืออย่างนั้นเหรอ หืม ไม่ใช่ว่านายอยากสู้กับคนเจ๋งๆหรือยังไง ตอนนี้ฉันมีให้นายคนหนึ่งดูทรงแล้วไม่ธรรมดาแน่นอน รับรองว่านายต้องชอบมันแน่ งั้นเหรอ แล้วฉันควรจะเชื่อที่พี่พูดดีไหมนะ ขอโทษนะครับ ชื่ออะไรเหรอครับ ฉันชื่อคิมอินอูน่ะ ครับครับ จริงๆแล้วจะชื่ออะไรก็ช่างเถอะครับ ขอเรียกว่าลูกกระจอกของพี่อุยฮยอนละกัน แล้วไอ้คนที่เก่งๆ มันจะมากี่โมงล่ะเนี่ย มันจะมาจริงๆอย่างนั้นเหรอ ถ้าเรียกให้มาคอยเก้อศพไม่สวยนะครับ บอกก่อน เห แจ๋วดิ นี่เป็นครั้งแรกเลยมั้ง ที่พลัง sixth sense ของฉันมีปฏิกิริยามากขนาดนี้ ทั้งที่ปกติแค่เหมือนมี sixth sense เล็กๆน้อยๆก็แค่นั้นเอง ทีงี้ล่ะนะ ร้องจนฉันปวดหัวเลยล่ะเว้ย ว่าถ้ายังไม่อยากตาย ให้รีบหนีไปจากปีศาจตัวนี้ เดี๋ยวนี้ หา นายมาทำอะไรที่นี่น่ะ อันยูซอง เสียงนี้มัน พี่คังฮยอนเหรอ พี่คังฮยอน ไงพี่ถึงมาโผล่ที่นี่ได้เนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะ พี่ใช่ไหมที่เป็นคนฆ่าไอ้พวกนี้น่ะ <laughs> พี่เองก็หาเรื่องสนุกสนุกทำเหมือนกันสินะ พวกเขาน่าจะมีแบ็คใหญ่พอตัว ไอ้นี่มันบ้านรวยนี่หว่า อย่าบอกนะว่าคนที่เป็นแบ็คให้กับกิลเบสคือ อันยูซอง นายก็อยู่กิลเบสอย่างนั้นเหรอ เปล่าพี่ เอาผมไปรวมกับไอ้พวกขยะนี่เนี่ยนะ ผมเสียใจจริงๆนะพี่ เห็นผมชั่วขนาดนั้นเลยหรือยังไงกัน <laughs> งั้นนายมาทำอะไรที่นี่ล่ะ พี่รู้จักจองอึยฮยอนใช่ไหมะ guild master ของพวกมันน่ะ คนหยิ่งอย่างไอ้หมอนั่นถึงกับคุกเข่าขอร้องให้ผมมาเลยนี่นา นึกแล้วยังสะใจไม่หาย อ๋อ อย่างนั้นเหรอ เออ ช่างเหอะ ฉันไม่มีธุระกับนาย ตามสบายแล้วกัน แล้วไว้วันหลังค่อยไปหาอะไรกินกันนะ แต่ฉันไม่มีเบอร์ติดต่อมันนี่หว่า นี่แก ทำอะไรของแกน่ะ <laughs> ถ้าพี่เดินหนีไปเฉยๆก็แย่ละสิครับ อย่างนั้นเองน่ะเหรอ หึ ถึงเป็นแกฉันก็ไม่ออมมือให้แกหรอกนะ ตายไปซะ ผมกำลังอยากได้แบบนั้นอยู่พอดีเลยแหละครับ ก็มาดิพี่ ความแข็งแกร่งของไททัน วิชาลับแห่งเวร หืย โห กลายเป็นตัวอะไรไปแล้ววะ พี่ผมเนี่ย อย่างนี้ก็สวยสิ <laughs> มาสู้กับมันแบบนี้จะเสียแผนเอาเปล่าๆ ความจริงฉันก็อยากรีบจบเกมให้เร็วที่สุด <laughs> แต่นานแค่ไหนแล้ววะที่ไม่ได้สู้เต็มกำลังขนาดนี้ ทำหน้าใช้ได้เลยนี่หว่าพี่ ผมรู้ว่าพี่ก็กำลังสนุกเหมือนกับผม นี่ผมเพิ่งจะอุ่นเครื่องเองนะ หยา ตายซะ เอ๋ ต้องทำผลงานซะหน่อย เผื่อว่ามีหวังได้เลื่อนขั้นเป็นหัวหน้าทีม หู คนกำลังสนุกอยู่มาเสือกอะไรด้วยวะเนี่ย ไม่ใช่พวกเดียวกันจริงๆด้วยแฮะ แต่คิดไม่ถึงเหมือนกันว่ามันจะฆ่าคนได้ง่ายๆอย่างนั้น เฮ้อ หมดอารมณ์เลยล่ะครับ ทั้งที่ผมอยากซัดกับพี่จริงๆจังๆสักครั้งแล้วแท้ๆ ผมก็ยังอยากเล่นต่ออยู่นะครับ แต่ยังไม่อยากโดนเกลียดขี้หน้าซะด้วย เองโดนเกลียดไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วง ว่าแต่พี่รู้ไหมว่าจองอึยฮยอนเป็นใคร มันก็เป็นไอ้สารเลวตัวหนึ่งยังไงล่ะ จองอึยฮยอนเป็นลูกนอกสมรสของประธานบริษัทใหญ่แห่งหนึ่ง นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไมมันและลูกน้องถึงสามารถทำเรื่องชั่วๆได้ตลอดเวลา ละครคุณธรรมชัดๆ แล้วยังไงล่ะ จะบอกว่าอย่าไปยุ่งกับพวกมันอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันกลัวเรื่องพรรค์นั้น ฉันไม่มาทำอะไรแบบนี้ตั้งแต่แรกหรอกนะ อย่ามาห้ามกันซะให้ยาก นายกลับบ้านไปได้แล้วล่ะ โห พี่ ฟังผมพูดให้จบก่อนได้มา แผนที่พี่วางไว้อะ ให้ผมลุ้มด้วยคนสิ ผมเองก็อยากปั่นหัวไอ้บ้านั่นอยู่เหมือนกันนะ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ดันเจี้ยนโดนปล้นไปอีกสามที่แล้ว แถมไอ้อันยูซองก็ติดต่อไม่ได้ ไอ้ระยำไร้ประโยชน์ หวังพึ่งไม่ได้สักตัวเลย แม่งเอ้ย มีแต่สวัสดทั้งนั้น งานง่ายๆก็ยังทำกันไม่ได้ เลี้ยงเสียข้าวสุกกันชิบหาย ฮู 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 เรียกสมาชิกทุกคนมาที่นี่ภายในแปดโมงเช้าวันพรุ่งนี้ เออ ทุกคนที่นี่คือกี่คนล่ะครับ ฉันไม่สนว่าแม่มันป่วยหรือพ่อมันจะตาย ทุกคนก็คือทุกคนไม่เข้าใจอย่างนั้นเหรอวะ แต่มีหลายคนเลยนะครับที่ยื่นขอลาออกแล้ว แล้วก็ยังมีคนที่เราติดต่อไม่ได้อีก ก็ไปจับคนในบ้านของพวกมันมาเซ ไอ้ที่ไม่เชื่อฟังก็บังคับให้มันฟัง คือตอนนี้บรรยากาศในกิลด์ไม่ค่อยดีนะครับ ทั้งสมาชิกกิลด์ที่ลาออก แถมยังสถานการณ์แบบนี้ ถ้าเราไปข่มขู่พวกเดียวกันเอง ผมไม่รู้ว่ามันจะดีไหม โอ้ย อะไรอีกวะเนี่ย ฉันกำลังปวดหัวอยู่นะเว้ย เบอร์ที่ไม่รู้จัก ได้ข่าวว่ากำลังลำบากอยู่อย่างนั้นเหรอ คุณจองอึยฮยอน เห เสียงนี้มัน <laughs> ดูเหมือนว่าเรื่องอาจจะจบง่ายกว่าที่ฉันคิดแฮะ ดันเจียน ฟาร์ม กระแส เบส ช่วงนี้กิลเบสมีแผนอะไรหรือเปล่า เหมือนจะไล่เคลียร์ปัญหาในดันเจียนอยู่ใช่ไหม จริงดิ ปกติไม่เห็นจะจัดการอะไรสักอย่าง ได้ดันเจียนไปก็เหมือนเอาไปลอยทิ้ง เมื่อวานฉันก็ได้ยินข่าวมาเหมือนกัน ฉันก็เลยแวะเข้าไป คนในดันเจียนไม่เหลือใครแล้วจริงๆ ฟาร์มสบายใจได้เงินมาแบ่งกันคนละตั้งสามร้อยวอน ทำไมอยู่ๆพวกมันก็เปลี่ยนไปล่ะเนี่ย ฉันรู้จักกับระดับหัวหน้าทีมของกิลเบสคนหนึ่ง เห็นบอกว่าคนในกิลโดนบุกโจมตีน่ะ ไหนหลักฐาน ปั่นหรือเปล่าเนี่ย ปั่นไม่ปั่นไม่รู้ แต่รู้สึกสะใจจังว่ะ เหมือนจะเริ่มได้เรื่องแล้วนี่นา ทั้งที่พวกเราเพิ่งไล่ตีดันเจียนมันได้อาทิตย์เดียวเองนะเนี่ย ก็เออนะสิ น่าจะใกล้ได้เวลาเช็คบิลแล้วล่ะนะ ว่าผมยังอยากอยู่ต่อนะเนี่ย ว่าแต่พี่ตั้งใจจะเช็คบิลยังไง เรื่องนั้น ถ้าเล่าให้นายฟังคงไม่เป็นอะไรละมั้ง เอียหูมันทางนี้สิ เออเออ พี่แม่งโรคจิตไปเปล่าวะเนี่ย พรุ่งนี้หกโมงเย็น ถ้าแกยังอยากรักษากิลด์ของแกเอาไว้ ก็มาที่ดันเจี้ยนป่าดิสลูปิน บนเขาซอซาน เมืองอันยาง จากจอมโจรเงามืด หืย ไอ้อวดดีนั่น ในที่สุดมันก็ยอมเผยตัวออกมาแล้ว วันนี้แหละ ฉันจะขอดูหนังหน้าแกก่อนจะถลกหนังมันให้ถึงกระดูก เฮ้อ ไม่อยากจะมาเลยว่ะ แล้วใครอยากจะมามั่งเหรอวะ ไม่รู้ว่าไอ้พวกที่ไม่ยอมมาจะโดนอะไรกันบ้าง ก็ตามน้ำไปก็แล้วกัน ช่างมัน แม่ง เวลาสำคัญขนาดนี้ยังไม่หยุดบ่นกันอีก นี่ถ้าฉันดึงตัวไอ้เวรนั่นมาได้ล่ะก็ ได้ข่าวว่ากำลังลำบากอยู่อย่างนั้นเหรอ คุณจองอึยฮยอน เสียงนี้มัน ครับ ผมเอง แค่อยากโทรมาถามดูว่าคุณอยากได้คนช่วยหรือเปล่า แจ๋ว ที่ฉันต้องบากหน้าไปขอร้องให้อันซูยอง ก็เพราะฉันติดต่อหมอนี่ไม่ได้ ไม่คิดว่ามันจะเป็นฝ่ายติดต่อมาเอง ถ้าเป็นหมอนี่ล่ะก็ ฮ่าฮ่า โทรมาได้จังหวะพอดีเลยนะ ถ้านายยอมช่วยฉัน ฉันจะตอบแทนให้นายอย่างงาม พ่อฉันเองก็เป็นแบ็คให้ หา ใครแบ็คใครกันแน่ ดูท่าคุณจะยังไม่รู้สถานการณ์สินะครับ ผมเปลี่ยนใจแล้ว เรื่องนี้ผมขอผ่านก็แล้วกัน ดะ เดี๋ยว ทำไมพูดอย่างนั้น ถ้าพ่อคุณใหญ่นักก็ไปขอให้พ่อคุณช่วยเถอะ ไอ้บ้านั่น ทำงอนเป็นเด็กไปได้ ห่วยยิ่งกว่าไอ้อันซูยองซะอีก หืย พวกอวดดีทั้งหลายจะทำหยิ่งไปได้สักกี่น้ำกันวะ งั้นเหรอครับ กิลเบสเรียกรวมพลสมาชิกแบบนี้ คุณจองอึยฮยอนจนตอกแล้วสินะครับ แต่หน้าฉากของเราก็ยังเป็นพันธมิตรกันอยู่ ไม่ส่งกำลังเสริมไปสักคนจะดีเหรอครับ คุณชเวมินจุน ไม่เป็นอะไรหรอก ยังไงก็ไม่เคยได้อะไรจากพันธมิตรห่วยๆแบบนี้อยู่แล้ว แต่ถ้าเขาตายประธานจองซังซูคงไม่อยู่เฉยแน่ หืม เฮือ เอื้อ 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 คือแกจะบอกว่าฉันต้องคอยเลียไข่ไอ้แก่นั่นอย่างนั้นเหรอ ปะ เปล่านะครับ ผม ผมขอโทษ เออ เออ กลับไปทำหน้าที่ของแกได้แล้ว แล้วก็หาสปอนเซอร์ใหม่ไว้เลยก็แล้วกันนะ เข้าใจแล้วครับ ดันเจี้ยนแรงดี ป่าเดสลูปิน กี่โมงแล้ว หกโมงสามนาทีครับ ไอ้เวรนั่น นัดฉันมาเจอเองแท้ๆ แต่ดันไม่โผล่หัวออกมา ฉันมาเสียเที่ยวเหรอวะเนี่ย ระวังอย่าให้การ์ดตก เราไม่รู้ว่าศัตรูมีกี่คนกันแน่ พวกมันอาจจะซุ่มโจมตีอยู่ก็ได้ รับทราบ เอ่อ กิลด์มาสเตอร์ครับ มีบางอย่างอยู่ทางนั้น ว้า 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 คังฮยอน แฟนเหรอ ไม่สิ มันยังไม่ตาย จองอุยฮยอน ไม่เจอกันนานเลยนะเว้ย ยังปกติดีหรือเปล่าวะ ฉันมีของฝากมาให้แกน่ะ นี่ยังไงล่ะ เออ ลูกดิสลูปิน น่ารักอะ เอา เอาของฝากของแกไป หา บะ บ้าไปแล้ว มันกล้าปาหนอนมาได้ยังไงวะ ฉัน ฉัน ฉันจะรับเอง ได้ตัวแล้ว ไม่เป็นอะไรแล้วนะ เจ้าตัวเล็ก ป๊าป่าจะปกป้องหนูเอง น่ะ น่ารัก ขอกอดมั้งได้ไหม ไอ้สารเลว แกทำร้ายน้องได้ยังไงกันวะ เลือดเย็น เป็นคนอยู่หรือเปล่าวะเนี่ย ไอ้พวกโง่ หุบปาก เจ้าบ้านั่น มันขโมยลูกของดิสลูปินมา แถมยังล่อดิสลูปินมาทั้งฝูง ให้พุ่งตรงมาทางนี้ อ่ะ เอาไปให้หมด โห น้องตกลงมาเป็นฝนเลยว่ะ <laughs> เอ้ย ขัง โชคดีจ้า แม่งเอ้ย ฝูงดิสลูปินมันก็จัดการยากอยู่แล้วเพราะมันหายตัวได้ แต่ก็ยังมีไอ้คังฮยอนที่คอยก่อกวนลูกขบวนในกิวอีก หน่อยแน่ ถอยก่อน ทุกคนรีบออกไปจากดันเจียน โชคดีนะ ตัวอยู่ท้ายแถว รีบชิ่งเร็วพวกเรา ฉันสาบานว่าพรุ่งนี้เช้าฉันจะเอาใบลาออกไป ยื่น จ้าเอ๋ เอ๋ เทื่อ